มาเก็บผักกุ่มพี่น้อง แต่ว่าทำไมมันใหญ่หนีฉันหมดแล้ว ฉันทำไมจะเก็บถึง <laughs> ดู เดินมาไกลๆแล้วนอกเมืองแล้ว แต่ว่ามันมีแต่ใหญ่หนีฉันหมดแล้ว ปกติฉันก็เก็บถึงอยู่เนาะ ดูอะ เก็บได้จ้ะ ดอกเมเปิ้ลจ้ะ ดอกเมเปิ้ล เก็บไปทำผักกุ่มเนาะ แทนผักกุ่มจ้ะ เดี๋ยวลองเก็บดูจ้ะว่าเก็บถึงหรือเปล่า ผักกุ่ม ผักกุ่ม <laughs> นี่ฉันเก็บมาจากทางจักรยานนี่ หลายๆ ตอนนี้เนาะ มันบานแล้ว บานจนใบออกแล้วเนาะ ฉันมาเก็บช้าไปเพราะว่าไม่ว่างเนาะ แล้วก็มันมีแต่สูงๆ มันสูงหนีฉันหมด มีต้นนี่แหละมันไม่สูง แต่ว่ามันอยู่ใกล้ ใกล้คนเนาะ หลายๆ เขียวเต็มไปหมดเลย ผักลืมผัว อัว อัวแถวนี่ หลายหลาย ตรงไหนก็มี มีแต่อัวอัว แต่ว่ามันแก่แล้วมันเป็นดอกแล้วเนาะ เอาเถอะ ยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนอยู่เนาะ โอ้ ยังอัวเลย แต่ฉันไม่ชอบ ใครชอบก็เก็บได้จ้ะ ผักลืมผัว นี่ดอกมันนี่ เต็มเลย ตรงไหนก็มีเนาะ แสดงว่าทางนี้ดินดีมาก แล้วก็สะอาดด้วย ไม่มีหมาจ้ะทางนี้ นอกเมืองจ้ะ ไม่มีหมา <laughs> นู่น เต็มเลยเนาะ มาจ้า เก็บผักเสี้ยนฝรั่ง นี่ รสชาติมันก็เหมือนผักเสี้ยนบ้านเราแหละจ้ะ เป็นดอกแล้วมาช้าไป <laughs> ดองก็ดองเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราจ้ะ รสชาติมันก็เหมือนกันเลย แล้วก็กลิ่นมันเหมือนกระเทียมมากจ้ะนี่ ภาษาเยอรมันเขาเรียกขนบเหล่าเขาจ้ะ นี่ดอกมัน นี่ใบมันเป็นแบบนี้จ้ะ ฉันก็มาลุยเก็บในป่าแบล็คเบอร์รี่ ป่าหมามุ่ยนี่ <laughs> หลายๆ ด้วย เต็มเลย เก็บได้จ้ะ เก็บได้ ใครอยากกินก็เก็บเลยจ้า เอาไปทำแกงอ่อมก็ได้จ้ะ ถ้าแกงอ่อมมันจะรสชาติขมๆ จ้ะ นี่ ผักเสี้ยนฝรั่ง ขนบเหล่าเขา บัวบกฝรั่ง กินได้ แต่ว่าดอกกินไม่ได้จ้ะ เนี่ย เพราะมันเป็นดอกอย่างนี้แล้วมันมีพิษเนาะ ใบกินได้ แต่ออกดอกเลยกินไม่ได้จ้ะ ดอกเนาะ เต็มเลยเนี่ย ตรงนี้รอยต้นไอ้แอปเปิลอุลิขุดออกเนาะ หญ้ายังไม่งอก โอ้ ดูตรงนี้มีแต่กินได้เลยพี่น้อง นี่ก็กินได้ นี่ก็กินได้ <laughs> ผักเพียบเลย <laughs> เต็มเลยผักเนาะ นี่ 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 กำลังขึ้นเต็มเลย เห็นไหมนี่ หน่อแดงๆ สวยๆ ด้วยเนาะ เออ กำลังขึ้นเต็มเลยนี่ โอ้ หน่อกำลังงามเนาะน่ะเนาะ ว่า เขาเรียกผักบุ้งฝรั่ง แต่ว่ามันเป็นไอ้นี่ <laughs> วัชพืช เจแปนคนุดวีด คนไทยก็เอาไปแกงเทโพเนาะ นี่ฝรั่งเขาไปผัดใส่เกลือใส่พริกไทยเนาะ ด้วย งามๆ